อยู่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ที่เกา Outdoor Center ค่ะ
อ๋อ มาทำอะไรกันเหรอคะ
เดี๋ยวเราจะออกไปเล่นนี่ค่ะ Snowmobile
อันนี้ค่ะข้างหน้าค่ะโอ้ นี่ค่ะ หน้าโบ๊ทค่ะ อยากเล่นไหมฮะ ตื่นเต้นไหมฮะ อยากเล่นอยากเล่นนะ
ต้องเกาะแน่นๆนะ
อ่าตอนนี้คณะของเราก็เตรียมตัวแล้วนะคะ <laughs> เตรียมตัวแล้ว เตรียมตัวแล้วอ๋ออ่ะดีๆค่ะ ดีๆ อ่ะโอ้โห ตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนแล้วฮะ ลาน ลาน outdoor แล้วเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
โอ้นี่นี่นี่ เอาละ ไม่พูดพร่ำทำเพลงขึ้นเรือเลยครับ ขึ้นเรือเลย
Banana pencil อ่ะ
อันนี้คืออะไรนะคะ ไม่ใช่ค่ะ Banana Boat ค่ะ อ้าว ตอนนี้พร้อมกันแล้วเหรอคะ
พร้อมแล้วค่ะ
โอ้เหรอ เล่น Banana Boat นะ เขาจะลากโดยนี่ ลากโดย snowmobile นะ อ่า แล้วก็เล่นอันนี้นะคะ โอเค Go go go
เย้เย้
เฮ้ go go go
เฮ้ยออกเสียงเลย
ข้างหลังนี่คืออะไรคะ ข้างหลัง
เป็นตึกโรงแรมเรา
เป็นโรงแรมของเราเองใช่ค่ะ เนาะ
ตึกคู่หลังคือโรงแรมของเรานะคะ
อ๋อ
ส่วนตึกข้างหน้าคือเดอะทาวเวอร์
โอ้
เขาบอกกลัว
โอ๊ย อ่ะอ่ะนอนนอนนอน <laughs> นอนเลยเหรอลูก ฮะ โอ๊ยทำอะไรกันคะเนี่ย อ๋อ
น้ำแข็งสบายไปเลย
อ๋อ เอาลุกขึ้นมาทำไมอะคะเกสเอา เดี๋ยวเราจะกำลัง นั่งแพแล้วนะคะ ทุกคนจับเชือกค่ะอ่า อ่าถึงแล้วค่ะ ว้าว กายเป็นไงบ้างบอกป๊าหน่อย ฮะ เสียวไหม
ไม่
ไม่เสียวเหรอกายไม่เสียวนี่นะอ่ะ กายไม่เสียวค่ะ แต่เกสเสียวค่ะ
ในครั้งแรกนะ
อะไรนะ
มัน
อ๋อหนูหันหลังอยู่เหรอ
ไม่ คือเกดอะนั่งฝั่งที่แบบ
มันเหวี่ยงใช่ไหมอ๋อแต่จริงๆป้าว่ามันก็แค่เหวี่ยงนิดเดียวมันไม่มีใครเป็นไรเลย
มันโค้งใหญ่ แล้วส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยวเทข้างหลังมันเทข้างหลังไงมองไม่เห็น คือถ้าอยู่ด้านหน้าก็ไม่เป็นไร
เออ ป้าแต่ว่าถามถามถามมาป้าป้าว่าสนุกมาป้าว่าโอเคป่ะ
สนุกสนุกมามาว่า
อ่า
safe
เออ
safe
อ่ะวันนี้ตรงนี้ลาเพื่อนๆไปก่อนนะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ยเดี๋ยวยังมีขับขับรถ snowmobile นะ
โอ้ยมีอีกเยอะเลยค่ะกิจกรรมเพียบๆรอชมนะคะ
อ่าโอเคค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย